ข้า ถึงข้าจะตายข้าก็จะลากเจ้าไปด้วย ย่อ จัดมาเต็มที่เลย เป็นไปได้ยังไงกัน ตาเจ้าแล้ว แย่แล้ว ข้า ดูเหมือนจะลืมไว้ชีวิตเอาไว้ถามสักคน เมื่อดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วมือสังหารเหล่านี้มาจากต้าอยู่ คุณชายหลินท่านช่วยข้าไว้อีกแล้ว ไม่เป็นไรนี่คือหน้าที่ของข้า คุณชายหลินท่านช่วยอะไรข้าหน่อยได้ไหม เจ้าบอกว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันตราบใดที่ข้าทำได้ข้าจะไม่ปฏิเสธ คุณชายหลินแต่งงานกับข้าได้ไหม เอ๋ คุณชายหลินได้โปรดอย่าเข้าใจผิด สิ่งที่ข้าหมายถึงคือท่านแกล้งทำเป็นสนิทสนมกับข้าได้ไหม เหมือนที่ท่านทำกับแม่นางเจ้าได้ไหม ทำไมกัน เพราะข้ายังไม่ได้แต่งงาน ครอบครัวชิบะจึงต้องเผชิญแรงกดดันจากห้าราชวงศ์ใหญ่ ชิบะจังเจ้าต้องคิดให้รอบคอบ ถึงแม้จะเป็นการแต่งงานจอมปลอมก็ตาม แต่สิ่งนี้จะมีผลกระทบอย่างมากต่อชื่อเสียงของเจ้า เจ้าไม่สนใจเรื่องนี้งั้นหรือ ข้าได้คิดอย่างรอบคอบแล้ว แม่นางเจ้าไม่ได้สนใจ และข้าก็ไม่มีอะไรต้องสนใจ หลิงจูนเป็นคนดี ข้าอยากจะแต่งงานกับเจ้ามากกว่าชายจากห้าราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่นั่น ทำไมดูเหมือนว่าเจ้ากำลังชมข้าเลยนะ ท่าเรือชายทะเลเจียงหนานฟู ชิบะจังเรือลำนี้มุ่งหน้าสู่โฟซังโดยตรง ข้าคิดว่าไม่น่าจะมีคนลอบสังหารในทะเลอีกต่อไป ขอบคุณท่านมาก ชิบะจังเมื่อข้ากลับไปที่เมืองหลวงและเตรียมตัวดีแล้ว ข้าจะไปฟูซังเพื่อขอเจ้าแต่งงาน ไหนๆข้าก็มาที่นี่ทั้งทีแวะไปที่เมืองของตระกูลจางสักหน่อยดีกว่า เมืองจางเจีย ใครกันที่กล้ามาขโมยเส้นเลือดแร่กัน ไม่ได้จะอยู่นานสักหน่อย เจ้าอีกแล้วงั้นเหรอ เจ้าหนูสกปรกข้ารู้ทุกการเคลื่อนไหวของเจ้า